เออ เออเออ <coughs> เป็นหวัดหรือเปล่านะ เออ รู้สึกแปลกๆจังเลย หัวก็มึนตื้อไปหมดนะ ฮะ ว้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
พี่ชายของฉันกลายเป็นคนน่ารักสุดๆไปซะแล้ว
เธอกล้ามาวางยาฉันได้นะ
หนูฝันว่าอยากเล่นเกมแต่งตัวกับน้องสาวมานานแล้ว
ให้พี่สาวสอนไหมล่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ว่าจะช่วยอยู่หรอก แต่ไหนๆก็น่ารักขึ้นแล้ว พี่นะ ต้องแต่งตัวให้ดีๆหน่อยนะ
คิดว่าพี่ตัวเองเป็นอะไรกันแน่
เป็นนิดไม่ได้เรื่องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
เอ๊ะ
ไม่มีวินัยในตัวเองกลางคืนไม่หลับไม่นอนเอาแต่เล่นเกมน่าสงสัย ได้เวลาทำงานแล้ว
ให้ใช้ร่างกายหาเงินเหรอ
ไม่ใช่ พี่นะ ลองใช้โอกาสนี้สนุกกับชีวิตแบบเด็กผู้หญิงไปสักพักดูสิ
ชีวิตแบบเด็กผู้หญิง เหรอ งั้นกลับกันเถอะ พี่สาว